อยากฟังแล้วใช่ไหมคะ <laughs> เฮามาเบิงวิธีการขั้นตอนที่ว่ายายดาวสิพาพ่อใหญ่ย้ายกลับประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ ว่า ยายดาวกับพ่อใหญ่มีการวางแผนกันแนวใดแน่จ้าว่า ก่อนกลับประเทศไทยเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ แต่ว่า ก่อนอื่น ไปเบิ่งบรรยากาศฉีดวัคซีนกันเลยจ้า ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็ม2นะคะ
ไฟเซอร์ också. อืม อืม เตรียมนะพี่น้องมานี่ <laughs> จิ้มเข็มนะคะ
นี่คือบรรยากาศสถานที่ฉีดวัคซีนค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้าท่านผู้ชม
ค่ะ ฝรั่งเพิ่นก็สิเข้าไป ยายดาวเพิ่งมาถึงค่ะ พ่อใหญ่จอดรถแล้วพ่อใหญ่ไปก่อนแล้วพ่อใหญ่ด้านหน้าค่ะ <laughs> ไปจ้าพี่น้องยายดาวสิพาเข้าไปเบิ่ง บรรยากาศ ในการฉีดวัคซีนค่ะ เอาไปแล้วจ้า พ่อใหญ่รอแล้วพ่อใหญ่เป็นด้านหน้าค่ะ ก่อนอื่นยายดาวก็สิกรอกรายละเอียดของตัวเองนะคะชื่อประวัตินามสกุลนะคะแพ้ยาหยังบ่พ่อใหญ่เลาบังคับให้กรอกจ้ะ
ตอนนี้กำลังกรอกประวัตินะคะ
ยายดาวก็ได้มีการถามหมอนะคะว่าฉีดไฟเซอร์ให้ฉันบ่จั่งซี้นะคะ เพิ่นก็ตอบว่าใช่เธอได้ไฟเซอร์นะ
ไฟเซอร์ också.
ค่ะยายดาวก็ว่าอ้าวรอบแรกฉันก็ไฟเซอร์เหมือนกันรอบนี้ฉันก็ไฟเซอร์ กะขอบคุณนะคะขอบคุณพยาบาลนะจ้า
เตรียมนะพี่น้องมานี่ <laughs> จิ้มเข็มนะคะ เราต้องสู้ เราต้องสู้ เข้มแข็ง เข้มแข็ง <laughs> Det är dåligt den där. Ja, vänta, vänta på mig.
Kan du bara låta armen hänga rakt ner?
Mm.
Klämmer jag lite.
Ja.
Fäster ett litet plåster på kanten.
Ja.
Så, och så sticker det till.
Ja.
Känns det okej?
Mm.
Så. Då var det färdigt.
Tack så mycket.
ข้อยเข้าไปนั่งรอในห้อง พักวัคซีนค่ะพี่น้อง แต่ว่าข้อยก็เห็นพ่อใหญ่เลาเข้ามาส่องเบิ่งข้อยค่ะ เบิ่งพ่อใหญ่เลาบ่รู้ว่า คนข้างในเห็นเลาเด้อค่ะ เลาเป็นห่วงข้อยพี่น้องเจ้าเบิ่งค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ยเลาห่วงข้อยตลอดเวลาจ้าพ่อใหญ่นั่น เห็นบ่ค่ะบรรยากาศในห้อง พักหลังฉีดวัคซีนจ้ะ ก่อนอื่นเราสิไปเมืองไทยนะคะพี่น้องเราก็ต้องฉีดวัคซีนแบบนั้นล่ะค่ะ แล้วก็ เพื่อความปลอดภัยนะคะเนาะต้องฉีดวัคซีนให้ครบ2เข็มทั้งพ่อใหญ่เคนเนตกับยายดาวจ้ะ มื้อนี้ ลืมบอกพี่น้องว่ายายดาวสิมาเฮ็ดปอเปี๊ยะให้พ่อใหญ่กินจ้ะ ในถาดนี้ยายดาวก็มี วุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ วุ้นเส้นที่แช่น้ำแล้วจ้ะ ยายดาวก็สิมี แครอทเนาะค่ะเนาะ แล้วกะหล่ำนะคะกะหล่ำพี่น้อง ใส่ลงไป อุ้ยโดนแล้วค่ะพี่น้องยายดาวบ่มีเวลาเฮ็ดอัน ปอเปี๊ยะให้พี่น้องให้พ่อใหญ่กินให้พี่น้องว่าซั่นให้พ่อใหญ่กินของเลามักไหมค่ะพ่อใหญ่เลามักมัก ใส่ลงไปหมดโลดค่ะ กะหล่ำอันนี้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บกว่าถั่วงอกอีกบ่ต้องใส่ถั่วงอกจ้ะ แซ่บกว่าถั่วงอก ถั่วงอกทั้งแพงแล้วก็ทั้งดำ อายุการใช้งานนั่น บ่โดนอันนี้ยายดาวซอยไว้ บัดนี้ ปอเปี๊ยะยายดาวสิมี วุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องวุ้นเส้นอย่างดีแล้วก็แครอท แล้วก็กะหล่ำกรอบ ยำกรุบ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 โอ้ยคักขนาดแล้วกัน ต้นหอมซอยค่ะพี่น้องเห็นบ่ยายดาวเฮ็ดต้นหอมซอย ใส่ลงไป จากนั้นยายดาวก็สิไปผัด เตรียมเฮ็ดให้พ่อใหญ่กินจ้ะ เลยว่าก่อนสิอัน มาเว้าเรื่องย้ายไปเมืองไทยกับพ่อใหญ่ ก็เลยว่าเอ้าไหนๆสิไปเฮ็ดปอเปี๊ยะเราก็เลยมาคุยกับพี่กับน้องก่อนเนาะค่ะเนาะ ชีวิตต่างแดนค่ะพี่น้องจ้าเห็นบ่ค่ะ โอ้ยค่ะขนาด พ่อใหญ่เราได้กินอันนี้เราก็สิแซ่บเลยค่ะพี่น้องเบิ่ง หันมาทางนี้นิดนึงเบ้าเห็นบ่ค่ะพี่น้อง อาหารอันโอชะของพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เรามักค่ะ พ่อใหญ่เรามักให้ยายดาวเฮ็ดให้กิน บัดนี้ก็อัน เครื่องปรุงยายดาวก็สิบ่ใส่หยังหลายเนาะค่ะเนาะฝรั่ง แค่นี้ก็งามแล้วค่ะสวยนะคะ ผักบ้านเขาเจ้านี่ปลอดสารพิษหมดพ่อใหญ่กินแล้วบ่ป่วย ยายดาวก็สิไปใส่ ซอสหอยนางรม ไปใส่ ซอส พริก ซอสหยังกับฟ้าเขียวภูเขาทองเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ยายดาวก็สิใส่น้ำตาลเท่านั้นค่ะ บ่ใส่หยังหลายแล้วก็พริกไทย เพราะว่า ฝรั่งเฮ็ดให้ฝรั่งกินต้องสะอาดค่ะ เพราะลำไส้ฝรั่งเพิ่น บ่คือเฮา เฮาจักกินปลาร้า จักกินปลาแดกกะปิทุกอย่าง ฝรั่งต้องสะอาดลำไส้เขาเจ้าสะอาดจะเฮาต้องดูแลเขาเจ้าเป็นพิเศษ <laughs> เห็นบ่ค่ะต่อเนื่องมาจากว่า นี่คือชีวิตจริงยายดาวค่ะ บ่แม่นทำหน้าที่เมียเด้ค่ะพี่น้อง ทำหน้าที่แม่บ้าน เป็นคนใช้พ่อใหญ่ค่ะพี่น้องจ๊ะ ต้องเฮ็ดให้พ่อใหญ่ทุกอย่างเสียงลูกชายเข้าบ้านแล้วจ้ะ ตอนนี้จักโมง โอ้ยตอนนี้4 โมง5 โมงแลงที่เก่าเวลาเดิมเนาะค่ะเสียงลูกชายเข้าบ้านแล้วเลิกงานแล้วจ้ะพี่น้อง ฮัลโหล ถึงบ้านแล้วเหรอลูก โอเค เข้าห้องแล้ว เลิกงาน พ่อใหญ่ เลาเป็นคนง่ายๆค่ะพี่น้อง บ่ต้องมีกับข้าวหยังหลากหลายดอกมีปอเปี๊ยะนี่ให้เลานี่ค่ะปอเปี๊ยะให้เลา แล้วก็ ต้มข่าไก่ต้มยำกุ้งให้เลาเท่านั้นค่ะพี่น้องบ่ได้ยากพ่อใหญ่กินเป็นอยู่เท่านี้ 2-3 อย่าง ไปเมืองไทยแม้แต่ราดหน้าเลาก็กินบ่เป็นจ้ะ บัดนี้ ยายดาวเลยว่าก่อนสิมาเฮ็ดปอเปี๊ยะเนาะค่ะเนาะ รายงานอากาศสวีเดนมื้อนี้ เป็นเวลาบ่ายๆวันอังคาร วันอังคารเนาะค่ะเนาะ วันอังคารที่2หรือที่3สิงหาคม อากาศดีค่ะมื้อนี้พี่น้องอากาศอยู่ที่20องศา แต่ยายดาวบ่ได้ออกข้างนอกดอกมื้อนี้เดี๋ยว ก็สิเฮ็ดปอเปี๊ยะให้พ่อใหญ่แล้วก็จั่งสิลงไปซื้อของจักหน่อย ยายดาวเลยว่า ระหว่างสิเฮ็ดปอเปี๊ยะยายดาวเลยสิมา คุยกับพี่น้องจักหน่อย เรื่องที่ ยายดาวกับพ่อใหญ่มีแผนวางแผนกันสิไปอยู่เมืองไทยเนาะค่ะพี่น้อง จะได้ก็ต้องไปแน่นอนค่ะ <laughs> บ่เกินปลายปีนี้หรือต้นปีดอกค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ ในขณะนั้นยายดาวก็ มีการเตรียมโตมาก่อนกับพ่อใหญ่ แล้วก็ แล้วเราเป็นเจ้าของประเทศเราก็สิมีการเตรียมโตหลายกว่าฝรั่งเนาะค่ะเนาะ หนึ่งด้านภาษา พ่อใหญ่ก็บ่ต้องห่วงเพราะว่า จั่งใดก็ ไปฝึกพ่อใหญ่บ่ได้ดอกค่ะภาษาไทยเลาบ่เอา ก็สิพาเลาไปแหล่งท่องเที่ยวพู้นล่ะค่ะหม้อง speak English ได้หมด กินข้าวเลาก็ไปกินหม้องที่ speak English ได้ <laughs> นำหมู่บ้านชนบทพ่อใหญ่เลาบ่ค่อยอยากไปกับยายดาวจ้ะเลานั่งเถอเลออยู่ในบ้าน ยายดาวก็เลยทำเป็นพลขับไปหากับข้าวมาให้กินระหว่าง ไปเยี่ยมบ้านต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยบ่ค่อยห่วงพ่อใหญ่ตรงในด้านภาษาก็อยากให้เลาฝึกไปเนาะค่ะเนาะ ให้เลาฝึกไปให้เลาคุยกับครอบครัวยายดาวไปกับพี่สาวพี่เขยยายดาวไปก็คงสิพอได้ค่ะ แล้วก็ การที่อยู่เมืองไทยกับพ่อใหญ่ก็บ่ต้องไปหาแฟนหาหยังก็คือมียายดาวแล้วนั่นยายดาวก็พาอยู่แล้วค่ะตรงนั้นมันก็ง่ายขึ้นเรื่องวีซ่าของเราเนาะค่ะเนาะ การเตรียมตัวของเราติค่ะ การเดินทางของเราว่าเราสิเอาหยังไปแหน่ในกระโปรงกระเป๋าเราบ่ต้องค่ะ ยายดาวกับพ่อใหญ่มีการแพลนกันว่า เราไปแต่ตัว เอาแต่เสื้อผ้าคาคิงไปค่ะ เสื้อผ้าพออยู่ได้ไป เท่ากับว่า เราเตรียมเสื้อผ้าไปคล้ายๆว่าเราไป holiday ประมาณเดือนหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็หาซื้อเสื้อผ้าอยู่เมืองไทยเอง เป็นเฟอร์นิเจอร์ยายดาวสิบ่เอาไป บ่เอาหยังติดโตไปเลยค่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า บาดนี้ก็ ยายดาวสิเป็นคนเตรียมให้เลาทุกสิ่งทุกอย่าง บาดนี้พ่อใหญ่เรื่องปรับเวลาของพ่อใหญ่นั่นก็ เลาฝึกมาโดนแล้วค่ะ เลาไปเมืองไทย พ่อใหญ่เลาก็สินอนของเลาอยู่จั่งซั้นล่ะค่ะ นอนนอนนอนปล่อยให้เลานอนไป ยายดาวก็ออกไปตลาด อยู่แหล่งท่องเที่ยวอยู่หยังสิอยู่กับพ่อใหญ่อยู่ในโรงแรมอยู่หยังก็ปล่อยพ่อใหญ่เลานอนไปยายดาวก็ไปแล้วค่ะ นั่งแท็กซี่นั่งมอเตอร์ไซค์วินไปซื้อกับข้าวมาเฮ็ดให้พ่อใหญ่กิน แต่ว่าพ่อใหญ่เลาก็ รู้สึกว่าพ่อใหญ่เลาสิมักให้ยายดาวเฮ็ดกับข้าวให้กินมากกว่าเวลาไปเมืองไทย เลาสิอยากไปกินแค่ดินเนอร์แค่นั้น กะว่ากินดินเนอร์แล้วเลาก็สิย่างไปเบิ่งหม้องหั้นหม้องนี้แหมค่ะย่างเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะ บัดนี้เรื่องขับรถขับลา อันนี้คือยายดาวเป็นห่วงอีหลี พ่อใหญ่เป็นคนหัวดื้อ พ่อใหญ่เลาแบบอยากโลดโผนอยากโลดโผนอยู่เมืองไทย เช่นขับมอเตอร์ไซค์ ขับรถยนต์ อันนี้พ่อใหญ่หัวดื้ออีหลียายดาวยอมยอมค่ะจักสิว่าจั่งใดจักสิบอกแนวใด ยายดาวพยายาม อธิบายเลาเข้าใจแล้วว่า การขับรถอยู่เมืองไทยมันบ่คืออยู่บ้านเจ้าเด้อ เพราะว่าคนไทยบางครั้งเขาเจ้าก็ต้องเร่งรีบในการทำมาหากิน ต้องรีบขับรถต้องรีบบึ่ง เขาบ่มีกฎเกณฑ์คืออยู่เมืองนอก เจ้าสิมาย่างไปแล้วก็ โบกมือให้รถที่ผ่านตัดหน้าเจ้ามันบ่ได้เมืองไทยบางครั้ง ข้ามทางม้าลายปานใดมันก็ตัด ข้อยกับพ่อใหญ่ไปเมืองไทยหลบอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะหลบรถไปรถมาข้อยดึงแขนกับพ่อใหญ่อยู่บ่เซาดึงจนได้ผิดกันจ้ะเพราะว่าหยังพ่อใหญ่เลาเป็นคนบ่ฟัง เลาคิดว่า คนที่ขับรถนั่น จะต้องรู้ว่าคนข้ามถนน อันนี้ข้ามไฟแดงเดะค่ะข้ามไฟแดงเดะ ข้อยเลยบอกพ่อใหญ่ว่าถึงไฟแดงก็ช่าง เจ้าก็ต้องดูแลเจ้าของพร้อมยายดาวว่าจั่งซี้ไปเมืองไทยหลายปีต่อหลายปี จูงพ่อใหญ่ข้ามถนนได้ผิดกันพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่เลาบ่ฟังความ เลาคิดแต่ว่าคนไทยเขารู้จัก เขามี ความเคารพดีพอในการขับรถโอ้ยพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เลาอะคิดผิดไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเมืองไทยเนาะเร่งรีบเนาะบางครั้งเพิ่นบ่ได้สนใจว่าผู้ใดข้ามถนนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ไปของเพิ่นเตลิดเปิดเปิงได้ผิดกันกลางทางม้าลายก็มีกับพ่อใหญ่ บางครั้งการจราจรอยู่เมืองไทยทางม้าลายนี่เฮาข้ามไฟเขียวปานใดนี่เฮาสำหรับคนเดินนี่ไฟเขียวนี่ ไปปานใดรถแล่นฟึดตัดหน้านะคะพี่น้องอันนี้ต้องขอควรระวังในการที่สิพาพ่อใหญ่ไปอยู่เมืองไทย อันนี้สามีผู้ใดเป็นแน่ค่ะ คอมเมนต์ให้ยายดาวฟังแหน่เด้อค่ะเด้อถึงจุดนี้พ่อใหญ่เลาบ่ฟังหยังบางครั้ง จูงแขนกันไปข้ามทางม้าลายฟึดฟาดฟึดฟาดบางครั้งข้อยก็ปล่อยพ่อใหญ่เลาไปก่อน ค่อยหยุด พ่อใหญ่เลาไปแล้วค่ะข้อยก็หยุด แต่รถมอเตอร์ไซค์หรือรถหยังเพิ่นสิรู้ว่าข้อยหยุดเพื่อหยังข้อยก็เบิ่งวิธีการอยู่ปล่อยพ่อใหญ่ไป นะคะ บัดนี้ เรื่องอาหารการกิน ตรงนี้ก็ต้องระวังให้พ่อใหญ่คือกันจ้ะ ส่วนมาก ถ้าพ่อใหญ่เลาไปอยู่หั้นแล้วก็คงสิเป็น ฝีมือการทำอาหารยายดาว 100% การสิพาไปกินกับข้าวก็ต้องเบิ่งร้านต้องพาไปต้องมีร้านประจำให้เลานะคะพี่น้องจ๋า ส่วนมากยายดาวก็คิดว่า ยายดาววางแผนไว้ว่ายายดาวสิเฮ็ดกับข้าวให้เลากินนะคะก็คืออยู่นี่ล่ะค่ะยายดาวก็ต้องเฮ็ดกับข้าวตลอดเวลาเฮ็ดทุกมื้อค่ะ ก็เรื่องอาหารการกินก็ตัดไปจ้ะเพราะว่าหยังพ่อใหญ่เลาสิบ่ค่อยกินอาหารไทยปานใดเลาก็สิกินอาหารของเลาเลาก็สิซื้อชีสซื้อหยัง มาไว้ นะคะ คิดว่าแล้วก็ ต้มจืดต้มหยังพ่อใหญ่ก็บ่กินเดะค่ะ ยายดาวก็สิพยายามเฮ็ดแต่ต้มข่าไก่ต้มยำไก่ต้มยำกุ้งให้เลากิน แล้วก็ผัดหน่อไม้ฝรั่งกุ้งให้เลากินเท่านั้น เดี๋ยวสิพยายามปรับเปลี่ยนให้เลา บัดนี้สภาพดินฟ้าอากาศเด้บาดนี้ <laughs> อันนี้สำคัญสำหรับพ่อใหญ่ข้อย สำคัญหลายพ่อใหญ่ออกข้างนอกบ่ได้ดอกค่ะแดดพ่อใหญ่บ่ออกเลย พ่อใหญ่เลาย้านแดด เลาเลยถึงได้เลือกเอายายดาวคนผิวขาวมาเป็นเมีย เพราะพ่อใหญ่เลาก็บ่ออกแดดคือกันจ้ะ <laughs> พ่อใหญ่ออกไปข้างนอกเบิดเดียวเหงื่อเปียก สดๆๆๆมา เราก็ต้องคอยระวังอีกค่ะ เพราะพ่อใหญ่เลามีโรคประจำตัว เกิดเลาร้อนหลายก็หัวใจสิวายเราก็ต้องดูแลเลา หลายๆอย่างคือกัน <sighs> เว้าไปแล้วก็ยายดาวก็ ทั้งหนักใจ ทั้งดีใจสิได้กลับเมืองไทยค่ะพี่น้อง หนักใจหยังติ หนักใจสิได้ไปดูแลพ่อใหญ่อยู่เมืองไทยค่ะ ได้ดูแลเลาหลายอย่างอยู่ แต่ถามว่า ถ้าเลารู้ว่าข้อยบอกว่าข้อยสิดูแลเลาให้หนัก เป็นภาระหนักกับข้อยพ่อใหญ่เลาหัวเราะ เลาว่า no no ฉันบ่แม่นภาระสำหรับเธออีกต่อไปฉันดูแลตัวฉันเองได้พ่อใหญ่เลาเป็นจั่งซั้นอีกเด้บาดนี้ เลาเป็นจั่งซั้นค่ะพี่น้องเอ้ยนั่นล่ะค่ะ อยู่กันไปก็เป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง <laughs> ผิดกันทุกมื้อญ้อนบ่เข้าใจกันเนาะค่ะเนาะยายดาวก็เลยทำใจ ในเมื่อยายดาวเปลี่ยนพ่อใหญ่บ่ได้ยายดาวก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเพราะว่า เฮาอยู่กับผู้เฒ่า เฮาเปรียบเสมือนผู้ดูแล เป็นผู้ดูแล เวลาสามีแก่ตัวมานะคะเนาะ หลายสิ่งหลายอย่าง ที่ยายดาวต้องเตรียมตัวให้ได้ก่อนที่สิเอาพ่อใหญ่ไปเมืองไทย ยายดาวก็เทิงดีใจค่ะพี่น้องได้วัคซีน2เข็มแล้วโอ้ยบาดนี้ ก็สิหาโอกาสเบิ่งตั้งแต่ว่า ประเทศสิเปิดพร้อมมื้อใดให้เฮาเข้าไปนะคะพี่น้องว่าหนึ่งล่ะ ยายดาวสิบ่ไปเมืองไทยตอนที่มีการกักตัว14มื้อยายดาวบ่ไปแน่นอนเพราะว่า มันเสียเงินหลายค่ะ ให้เมืองไทยหยุดการกักตัว ยายดาวจั่งสิไปพี่น้อง เฮาก็รอโอกาสอยู่ค่ะพี่น้องจ้า แล้วอีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่เลาสิพายายดาวไปเมืองไทยแน่นอนเลยค่ะบ่สิ้นปีนี้ก็ ต้นปีหน้า เพราะว่าพ่อใหญ่เลาก็อายุหลายแล้ว จักหน่อยเลาสินั่งเครื่องบินบ่ได้ยายดาวก็ต้องพาเลาไปถามว่าเสียดายงานที่เฮ็ดบ่ เสียดายมากๆค่ะแต่ก็ต้องไป เพราะว่า มันเป็นซึ่งคำมั่นสัญญาว่า ต้องดูแลเลา ยายดาวก็สิพาเลาไปลองเบิ่งค่ะ สิพากันไปอยู่ ไปเลยเด้อค่ะพี่น้องไปอยู่เลย แล้วก็ ลองเบิ่งจัก6 เดือนจักปีหนึ่ง ก็สิเบิ่งพ่อใหญ่ออกอยู่ ถ้าบ่ไหวอีหลียายดาวก็สิกลับคืนมา อยู่สวีเดนอีก แล้วก็สิเฮ็ดงานคือเก่า ก็เบิ่งกันไปแต่ว่าอันนี้ เปอร์เซ็นต์กลับคืนมานี่น้อยค่ะพี่น้อง <laughs> น้อยอยู่ดอกจ้า ก็ ว่าหยังบ่ได้เนาะ ให้อนาคตเป็นเครื่องตัดสินดีกว่าจ้าว่าเฮาสิเป็นจั่งใดเฮาบ่สามารถที่สิรับปากว่ามื้อนี้เป็นจั่งซี้ มื้ออื่นก็สิเป็นจั่งซี้มันเป็นไปบ่ได้ค่ะ ชีวิตเราอยู่ไปมื้อต่อมื้อค่ะพี่น้องจ๋าสิสบายใจกว่า เอาล่ะค่ะสรุปแล้วผู้ใดมาบ่ทันเนาะค่ะเนาะ คือคลิปนี้มาบอกเราว่า ยายดาวกับพ่อใหญ่สิเตรียมตัวย้ายไปอยู่ประเทศไทยเฮาเด้อค่ะเด้อ ฉีดวัคซีน2เข็มครบทั้ง2คนแล้ว แล้วก็ สิเตรียม รับมือกับพ่อใหญ่จั่งใดที่ไปอยู่บ้านเฮาแล้วก็ตัวเองพร้อมนะคะเพราะว่าตัวเองก็ ต้องไปปรับสภาพการกินการนอนคือกันบ่ต่างจากพ่อใหญ่เพราะว่า ยายดาวไปเมืองไทยยายดาวสิป่วยคือกัน นะคะ มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า จั่งใดก็ยายดาวไปอยู่เมืองไทย FC ก็อย่าลืมมาทักทายกันนะคะเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ยจ้ะ เฮาเว้าถึงเมื่อวานยายดาวไปย่าง อันสุสานมา พ่อใหญ่เลาก็หนีมาบ้านก่อนเป็นเรื่องปกติ ไปนำกันอยู่แต่แยกกันคนละทาง <laughs> เป็นไงค่ะพี่น้อง ชีวิตของพ่อใหญ่กับยายดาว มันเป็นเรื่องตลกบ่ค่ะหลายคนอาจสิบ่คือยายดาวแต่ว่า เราแตกต่างแต่เราอยู่กันได้นะคะพี่น้องจ๋า กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะทั้งเก่าและใหม่ที่ติดตาม ยายดาวและให้กำลังใจยายดาวมาตลอดค่ะในช่องมาดามเมียฝรั่ง in Sweden นะคะเด้อ ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงทานอาหารมีประโยชน์นะคะ เพื่อเป็นภูมิต้านทานต่อสู้โรควิบวับโรคสระโอควาควาย โควิดของเราได้นะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าไปแล้วค่ะไปเฮ็ด ปอเปี๊ยะ ให้พ่อใหญ่กินแต่ว่าก่อนสิไปเฮ็ดปอเปี๊ยะยายดาวขอเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะเนาะเพราะว่าสีขาวไปทอดแล้วมันสิ ถืกน้ำมัน <laughs> บ๊ายบายจ้า Love you all.